สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ
มีแหลกคือกันนะถ้า
โอ้ตะลิงปิง สูงกว่าหมูแต่เนาะตะลิงปิงเนาะ
แขกพี่แขกพี่พี่ พี่พรุ่งนี้ อีพ่อให้ไปหานำไปบุกกินอยู่ อหย่าง
พูด
อหย่าง
พูดมันมันมัน
มาได้ปิดวงบ่โอ้ได้ล้านหนึ่งแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนตอนนี้มาได้บ้านเกิดอยู่แสนกว่าแล้ว
นั่น
มาได้บ้านเกิดในแสนกว่าแล้วเกิดลูกสาวสิบสามกรกฎาคม เดือนไหนอายุครบกี่ปีลูก สิบแปดปีแล้ว สิบแปด ต้องมาแล้วล่ะ สิบสามกับสิบแปดต้องมาแล้ว
เออสิบแปดมาอยู่
เอาเอาอีกแล้วด้วย
สิบแปดมาของเราเสียนนท์อยู่
เมื่อนี้เล็ก เล็กหน้าเอาอย่าง ออกรถขี่อยู่ซุมือก็ซื้อ เออสามเก้าเก้า
เอาพ่อพ่อกันใช่ตอนนี้คือว่าส่งไปพัทยาพัทยา
เพิ่นเลื่อนครับ
อ๋อเลื่อนไป
เลื่อนไปรังสิตครับ ขอบคุณนะครับเจอกันพรุ่งนี้รังสิตนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีเจอกันพรุ่งนี้รังสิต
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ระวังลมปอบนะ แฟนมาดีกว่า แฟนจะแ
นี่ยังเอาไปไป บ่ได้เอาไปเด้อ
อย่าคุยกันเสียงดังเด้อหลังห้าง
พูดเอาไปเสื่องแล้ว โอ้กลับมาแล้วเว้ย
ไหน
เคลียร์กันเอาเองเด้อบักเอกเด้อ
นี่ถามพี่อ๋อดีก็รู้ พี่อ๋อดีก็รู้ เดี๋ยวเมื่อกี้น่ะเนาะข่าวหนูผู้หญิง จริงๆนะ
ข่าวด่วนอย่างเน่าสิ
เออเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสิบอกดอก
เดี๋ยวพอแล้วว่า
เออ
รักหัวละรักหัวละ
พูดน่ะ
เราดีใจนะ
พอนนยิ้มหยัง
ฮะ
พอนนยิ้มหยัง
คนนั้นก็ยิ้ม
พ่อก็มีความสุขเนาะเห็นเพิ่นร้องเพลงอีหลาได้เนาะ
โอ้ รถคนไซนี่
คนหลอดผู้งามเนาะ
คนอุดรนะฮะทุกคนเนาะคนอุดรเนาะ
เขาอยู่หน้องบัว
น้องก็เข้าดูบทได้อาย
คนชัยภูมิ
ลูกอยู่พี่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว พี่หมอนนี่
ไปแล้วจ้า
ไปมาไลจ้า
อี ไปตามหาพ่อเอกเดี๋ยวนี้
บอบอบอบ
บน บนขี่บน
สวัสดีครับ
จะได้กับพ่อยอม
ของฝากของต้อน
จะได้กับพ่อยอม อ่าของฝากของตอนครับชลบุรี
น่ารัก
คนเมาหรอปะ อยู่บนเวที
ไอ้เจ้าหมี
ไปถามพอหลอดเสือเขียว
อันที่ได้คมคืนมันล่ะบัดนี้
บ่แจ้งเราเลย เดี๋ยวไม่หน่อยลง
หัวใจพวกนี้ใครทำเนี่ยสวยมากเลย
ก็มีแต่หมอนอิงนั่นแหละท
คนอะไรมีหัวใจ
ำเอาไม่มีก็ตายสิ
อยากได้เนี่ย แม่หน่อยก็มีได้หัวใจเต็มแม่หน่อยหัวใจหัว
เนี่ย
ผมก็มีคือกันแต่ว่าเป็นหัวใจดอก
แม่ไหนแม่หน่อยก็มีหัวใจแต่ให้พ่อเอกไปหมดแล้ว
เดี๋ยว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 
ไม่ไม่แล้วบอกหันไปหาพ่อเอกพ่อเอกทำยังไง เมื่อกี้พ่อเอก
เหมือนไม่รับรู้อะไรเลยอ่ะ
เอกไดเนาะเอกไดเนาะเขาตามหาอยู่
โอ้ย
เออแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจ
เจ้าเนี้ย
คนละเอกเนอะ
เลยหัวพ่อเอกยังหนาวอ่ะนะ
เยี่ยมไหนเมื่อกี้เนี่ย
จะยิ้มกับว่ายิ้มเนี่ยมันมา
เราดีใจแล้วนั่น
ยิ้มหัวกึกมาเลย
เราเรายิ้มมุมปากไหม
เออ
นี่สิบอก แค่ยิ้มแบบใดยิ้มมุมปาก
นี่ไหม
เจ๊
นะ
แล้วพ่อเอกไปไหน
บอกแล้วไปเห็นไอ้เบิ่งไหมนะ
ยิ้มมุมปากนี่เราเห็นแต่ผู้เดียวเด้อจังสิไหม
เออแล้วก็เขินน้อยๆอยู่ในใจเนาะ
เสียนุ่นกับ
คนน้นน่ะเราไปหาแซวอะไร
เสียนุ่นกับปากเป็นเนาะ
เอาไอ้หลีกับมีหัวใจ
แมนแมนแมน
ยังไงการเช็คให้ เน้นน้อยยวดหมดเลย
บ่บอกการใช้นั่นเพราะว่าหลายเห็นผู้ชายเขาเต้นอยู่
แมนแมนแมน
นา
เฮ้ยเดี๋ยวพอ
น
นั่น
ยืนยันด้วยคลิปพอยืนยันด้วยคลิป
มือนี้ก็มีเอาแม่เจบีมาเข้ามาใส่กันบ่ได้สิเด็ดกว่ากัน
โอ้
เอาบ่
จังหวะนี้พ่มีผู้ใดสู่เบาเองแล้ว
กล้าบ่ บ่าวเอกชนะเลิศแล้ว
พ่อเอกเป็นหยังไง
นั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยรู้อีกไง
เดี๋ยว
ลายยัง
สอนหมอน
เราขี่
โอ้โลก
อิงเนาะ
แตก
โอ้
มันรู้ในคลิปไม่ได้
เราขี่แตกแล้วบ่ขึ้น เวทีเตยล่าแล้วขี่แตก
เออ
แล้วขีดท่อแล้วเราท้องเสีย
แมน แล้วต้องเสียแล้วขี่ที่สุด
บ่แม่น
ละเอียดสุด
แล้วขี่ใส่ส่งแล้วฝ่าไป
เอาเอา
ขี่
ปั๊มแล้วฝ่าไปปั๊ม
เอาไปปั๊ม
ไปปั๊มออกเด้
เออ เดี๋ยว
อ่าอ่า
ไม่ได้ก็ได้
แบบนั้นแม่นบ่
อุ้ย
อันใด
นี่ยังอีก
แบบใด
นี่ยังอีก
นี่ยัง
แบบใด
แบบไหน
แบบใด
แบบ
มันบ่แม่นเรื่องเล็กน้อย
แบบใดด้วยแบบใด
เออเป็นยังไงตัว
<laughs> ถึงใจเป็นไร แล้วแล้วเขาจิถ่ายรูป
ตาย ขั้นหอดเส้นหัวแล้วบ่ลงเด้
เดี๋ยว
เงี้ยนี่บ่ว่าลูกว่าแม่นั่นคอยว่าแล้ว อึ๊บ อึ๊บ
โอ้ยเหนียวแตกแล้วเนาะ
โอ้ยไปแล้วง่ายดอก
เอาบัตร
มันเป็นน้องเบี้ยเด้นี่
เอาขอขอขอแพมเพิร์ดด่วนขอแพมเพิร์ดด่วนเยอะใส่สิ้นแล้ว
เข้าหัว
บอกเจ้าของแหม หนึ่งสองอึ๊บ
เจ้าสมอง
เจ้าเจ้าเจ้า
เห็นไป
เห็นยังแม่ แม่เห็นยัง
โอ้ย
เอา
ไม่ได้ยิก เหนื่อยนายน้ำความรักตี
เขากำลังสงบเงียบ
ว่า คือน้ำเขาว่าจะมันจะไปจากไหนตอนนะ
เอ๊ะเดี๋ยวก็รู้
เพราะการใช้มีเรื่องต้องเว้าให้มันหน่อย
เออ
รับรู้ได้แหละ
สิรับรู้ยังบอลอิงก็แหงหู
เท่าเราไปหาว่าจะเรื่องอกหัวอกหัวใจเนี่ย
มันอิง มันอิงก็ต้องเว้าให้หูได้เพราะว่าเราไปด้วยกัน
บอลอิงแหงสอบเดี๋ยวคือรถตู้คอยเมา
อะไรแม่ไป
แต่ว่าต้องให้อุ้งอิงนอนก่อน
เอ้า
เออ
อุ้งอิงโลก
บนนอนดอกมือเนี่ยสั้น
อุกอิงขี้นอนไงบ่ปะเนี่ยคันบอกแล้วอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าอุ้งอิงรู้โลกรู้ไหม
ใช่แล้วจ้า
เอาโอเค
นี่ยังแม่
เอาไปเปลี่ยนสูตรปวด
เอายังอยากหูอยู่
มันบ่แม่นเรื่องเล็กน้อย
ไปถอดยศเราออกเดี๋ยวนี้
ถอดยศออกเดี๋ยวนี้
เอา
เออออกจากบ้านจากเมืองไป
ขออนุญาตให้วิ่งไปเวียนชุดครับเอาอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวพี่น้องครับวันที่แปดถึงวันที่
อย่าลืมครับเปาเอกรัตนบุรีครับพอกันคลิปไหนครับ
สิบนะครับสามมือ ครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับศิลปินรับเชิญเวียงนฤมลนะครับกับพี่หมวดหม่ำนะครับ บัญชีเดิมมันใครเดิมทั้งที่สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจคลิปนี้พี่น้องสวัสดีครับ
บ่บ่ เดี๋ยวนี่นี่นี่
บอบอคอยรอไปแล้ว อย่าไปเอินมาคอยรอออกไปแล้ว
คือหยัง
พูนไปมองจอดรถพูน
รอไผ
เอาคนมาตามหาเบาเอกไงเบาเอกน้องคู่ไหม
นี่เด้นั่งยืนยืนอยู่นี่
<laughs>
คนละเอกนี่ก็ได้
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ